สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้เราออกเดินทางแต่เช้ากันนะคะ ออกเดินทางแปดโมงเช้าแต่บรรยากาศฟ้ายังครึ้มๆอยู่เลยมันเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะอย่างว่าแหละ อ่าวันนี้เราไปที่กระต่ายเมาน์เทนวิวค่ะ ที่สุพรรณบุรีด่านช้าง ระยะทางจากอาอำเภอกำแพงแสนนครปฐมเราปักหมุดไปสถานที่ที่เราจองที่พักไว้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตร ใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงหน่อยๆ มุ่งหน้าสู่สุพรรณบุรีกันจ้า ก็จะเข้าไปที่กระต่าย เมาน์เทนวิว นะคะ มาถึงตรงนี้ก็เลี้ยวขวาตามป้ายได้เลยค่ะ ตรงนี้ทางเข้าค่ะ เข้ามาจากถนนถนนใหญ่ใช่ไหมหนึ่งหนึ่งกิโลเมตรค่ะ ขับตรงไปเรื่อยๆนะคะ ทางเข้ามาง่ายค่ะ เป็นทางคอนกรีต เป็นทางในหมู่บ้านอ่ะก็คอนกรีตดีกว่า อันนี้ทางทางเข้ามาที่พักค่ะ วันนี้อากาศดีนะคะ ครึ้มๆเหมือนฝนจะตก แต่ก็น่าจะไม่ตกเนาะ อันนี้ทาง อันนี้เราเลี้ยวซ้ายค่ะ แล้วก็เลี้ยวซ้ายมาตามป้ายเลยนะคะ กลับขึ้นไปค่ะ เป็นทางทางขึ้นประมาณนี้ค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงป่าข้าวโพดหรือเปล่ามีข้าวโพดแล้วก็โอเคมาตามโค้งเลยนะคะ ก็จะมีป่าข้าวโพดค่ะ เป็นข้าวโพดสองข้างทางเลย อันนี้เป็นรถเก๋งค่ะ เป็นรถเก๋ง ขับขึ้นมาสบายๆ มีหลุมบ้างนิดๆหน่อยๆ อีกหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร ว้าววิ่ง โอเคถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราหาที่จอดรถกันก่อน วันนี้รถเยอะเลยวันนี้วันเสาร์ ว้าวสวยมาก เดี๋ยวเรามาติดต่อ ตรงจุดลงทะเบียนนะคะ ติดต่อดูสถานที่กัน เราลงทะเบียนได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูจุดว่าจะไปตรงไหน มีแบบมีแบบกางเต็นท์แล้วก็มีแบบเป็นที่พักด้วยนะคะ แต่ของเราจองไว้สองเต็นท์เพราะมีเด็กด้วย ก็จะมามุมมุมแบบไกลๆหน่อย จะได้ไม่รบกวนเผื่อเด็กร้องไห้ ไปค่ะ ลมเย็นมากเลยค่ะ สบาย แต่คืนนี้เราจะเจอลมแรงหรือเปล่าไม่รู้ ว้าว โอ้ดีคนเยอะเอ้ยลม อันนี้จะอยู่ชั้นล่างค่ะ จุดที่เราได้ที่กางเต็นท์นะคะ จะอยู่ตรงนี้ค่ะ มีสองเต็นท์ ตอกสมอสี่มุมค่ะเพื่อความแข็งแรง เจอเต็นท์เรากางเสร็จแล้วเดี๋ยวเรา อันนี้ข้างในเต็นท์ของเรานะคะ อันนี้ข้างในเต็นท์ของเรานะคะ ความสูง ก็เดี๋ยวจะมีที่นอนด้วย เดี๋ยวเราปูที่นอนเป่าลมก่อน ตัวนี้เป็นที่นอนเป่าลมนะคะ ขนาดห้าฟุตค่ะ รอลมเป่าเข้ามาด้านในก่อน อันนี้ เราปูที่นอนเสร็จแล้วนะคะ เป็นที่นอนสองคนแบบนิ่มๆ แล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้ง แล้วก็เสื้อผ้ายังขนมาไม่หมดเลยค่ะ แล้วก็จะเป็นชุดไฟ ต่อไปเราจะติดตั้งชุดไฟ บรรยากาศตอนกลางคืนนะคะ ตอนแรกเหมือนลมหนาวนะ แต่ตอนนี้เหมือนมันนิ่งๆแล้ว อาจจะแบบ ร้อนๆหน่อย ดึกๆน่าจะมีลมหนาวมา สวัสดีตอนเช้าค่ะ อากาศเย็นสบายแต่เช้า เมื่อคืนก็นอนหลับดี บรรยากาศเงียบๆ แล้วก็อากาศเย็นทั้งคืนเลย เดี๋ยวพาชมบรรยากาศตอนเช้ากันจ้า
Your smile lit up like a sunrise glow. Touch so soft where the seasons flow. We met where the stars take their flight. Every moment with you feels just right. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean rippling with ease. Heartbeats sink into this melody. You and I forever, wild and free.